เพลินพาป่วง Channel เจอกันตอนเช้ากินกาแฟเหมือนเดิมครับผม
เนี่ย
ไม่รู้
แต่ก็ไม่เคยเห็นน้อง น้องหญิงกัน
ยาวเลย ไม่คุยกับหน้าเลย ไม่จบแล้ว ที่เดิมเลย พูดใช่ไหมรู้ ถ้าไม่รู้
อันนั้นคือใคร
โอ้
โอ้
เป็นลูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเอา เอาอาพีไปว่าจะรู้ แค่นี้แหละกินข้าวเลย
มันไม่ฆ่าไม่ใส่
แล้วก็ซื้อข้าว
ต้องคนหลับ
ผมว่าจะเก็บหัวปลาทูมาให้พี่อยู่ ใช่หัวปลาทูมีสี่หัวห้าหัวเนี่ย จะไปทอด หัว
ถ้าเรากรอบมันเนี่ยกินแม่งหมดอ่ะ ผมดูชอบกินอยู่แล้ว ดูเลี้ยงแมวที่เดียวตัวเล็กๆอ่ะทอดกรอบๆมือ หมูไก่ทอดมันจะกรอบ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ทีดีเราก็หางานพี่น้อง บรรยากาศดีดีเด้ แดดลำไรลำไร เดี๋ยวจะพาเบิ่งสวนดอกไม้พี่น้อง อืม เจริญหูเจริญตาบ่จ้ะ ดอกเข็ม หน้าบ้านเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ยงามๆ เขาเจ้ามักปลูกไม้มงคล พอได้อันนั้นแน่พี่น้อง แซ่มซื่นหัวใจ อันนี้ฟ้าประทาน สีขาวสีม่วง สีชมพู เบิ่งเพิ่นดูแลดีเด้พี่น้องค่ะ นก เอา อ๋อเด้โอ้เด้เนาะพี่น้องสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ ข่อยว่ามันขันอยู่ไสขันอยู่ไสมื้อนั้นผัวมันบ่อยู่บ่ มันฮ้องหาผัวมัน ว่าไงเธอ ว่าไงจ๊ะเบบี ฮะ เอา ซูมได้ส่ำนี้บ่ ห้อยตะปวดอยู่ <laughs> เห็นว่าพี่น้องเห็นว่าไม่ได้หั่งเพิ่น เดี๋ยวก็จะว่าไข่มันตกลงมาอยู่เลย ช่วงลมมันแห้งหนาวตีล่ะ คือหดกุจูนนั่นน่ะ หนาวบ่ ฮะ อ๋อเนี่ย เพิ่นหนาว โอ้ตาลิตนเนาะ หั่งกับพังบัดนี้ตายบ่บัดนี้ มุนเอเล่มาหั่งนั่นน่ะ ใครตกลงมาแตก ก่อนไปทำงาน ช่วงนี้ช่วงกันเรากระเจ้ากำลังวุ่นวายพี่น้อง กล้องข่อยมันเป็นอย่างไรซุ่มก็บ่ได้ ค่ะ ลืมของอีกแล้วโอ้ยเนาะ ข้ามเขาไปเอาดิ แต่ท่อนเราไปใส่เสียเงินทำเล่า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆทุกคน ว่าเนี่ยไปเที่ยวได้หยุดบ่ค่ะพี่น้อง วันพ่อได้หยุดไหม พ่อหลวงรอเก้า ผู้ค้าก็ไม่ได้หยุดได้ยัดหยังดอก บ่ได้ฮู้สิไปไสพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดงาน ของเราไม่ใช่โรงงานใหญ่ งานอยู่กับบ้าน ไปพี่น้อง หาเฮ็ดงานดีกว่า ไล่ตาบ่ ไล่ตาบ่จ้า หาทำงานดีกว่าหาทำงานดีกว่าเดี๋ยวไปเอาของไปดูเฝ้าของไปเรื่อยพี่น้อง ของต่างๆเรื่องของตัวเองนะ เพื่อจงจะไว้สำนีลา ไปฟ้าที่เขาพายาว บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายๆยินดีที่ได้เริ่มต้น ได้เกิดเป็นคน ด้วย ใจ เมื่อส่งจวยสมีลา ปลายฟ้า ที่เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ครมบ่จมหยัง ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายๆ ยินดีที่ได้เริ่มต้น สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้แต่สาวนะจ๊ะ นะฮะ อืมมาเฮ็ดงานพี่น้อง ชีวิตนี้ใช้หนี้อย่างเดียวเขาจะว่าแม่โอ้ยนี่ ชีวิตนี้ละใช้หนี้อย่างเดียว ทำงานทำงานทำงาน งานเยอะ เงินในจักอยู่ใส่ ได้มาปุ๊บใส่ปั๊บเงินก็ได้ เงินหลาย ยังละสู กองแกงแกงกองกองแกงแกง งานเยอะแยะแต่เงินนั่นอยู่ใส่ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนค่ะ อ๋อ นี่ก็ได้นะอู้ ซอยกันเบิ่งเลยพี่น้องได้ผู้ขาสิเบิด เตือนผู้ขาในเด้อจ้าได้สิเบิดได้สิเบิด ขนาดแนมเนื้อแล้วเอียวถึงเวลาเผลอกับเบิดเกี่ยงแอกแสกพี่น้อง สวัสดีจ้าจ้า ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ พูดคุยเจรจากันได้นะจ๊ะ มาส่งจวยสมนีละ ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยินดีที่ได้เริ่มต้น หน่อยๆเดี๋ยวคือบ่เบิดจักเทื่อนี่ แนมแล้วแนมอีก เพิ่นเผลอนี่เบิดเด้นี่ จะทำยังไงดี นะ จะให้เธอมาเซ็นสัญญา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้าย ยอมตายยอมให้ประจาน เธอกูก้องร้องขานว่าฉัน อยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย เอาละมันบ่เบิดจักเทื่อ โอ้ มันสมก็เห็น อาสำนีละพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอ พ่อได้พบได้พ่อพ่อได้เว่าเจรจากันเนาะไม่อ่ำก็สิขอลงไลน์ก่อนเด้อบ๊ายบายขอบคุณขอบคุณสุขุสุขเด้อที่เข้ามารับชมให้สิ่งเจ้ารับรำไม่รวยหังหังไม่มีเด้อพี่น้องเด้อเงินแสนเงินล้าน บุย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 